Yeah, yeah, yeah.
Hold up.
Yeah.
Swirl.
โอเคผมวันนี้ก็มาเจอกับผม Mister BEEM TV อีกแล้ววันนี้ผมก็จะพามาชมบ้าน ถามว่าทำไมผมต้องพามาชมบ้าน โอเค ขอ เพราะว่าเอิมช่องลิดนิวนะครับเขาบอกให้ผมอะมารีวิวบ้าน เออเขาก็ได้รีวิวไปแล้ว แต่เขาก็รีวิวไม่หมดอะเออผมก็ไม่เข้าใจ โอเค ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของของผม ซึ่งไม่ได้จัดมาเป็นเวลานาน ขอเวลาจัดแป๊บนึง ซึ่งมันก็รกตรงนี้ก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ของผมที่เอาไปส่งครูแล้ว โอเค บ้านผมก็ไม่ได้สวย แถมอันนี้ก็เป็นทีวีของผม ห้องผมโดยเฉพาะ แล้วก็มีแอร์ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นปืน แล้วก็คีย์บอร์ดอยู่นี่ครับผม คีย์บอร์ดนี่จะเป็นแบบ Mechanical Keyboard เสียงสวิตช์มัน ไม่ใช่ Mechanical Keyboard ดิ มันเป็น Semi Mechanical Keyboard เสียง trigger มันก็จะเป็นแบบนี้ trigger มันก็เสียงมันก็จะตุ๊บตุ๊บตุ๊บหน่อย โอเค ส่วนอันนี้ก็เป็นทีวีห้องผมพูดไปแล้ว โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ไม่ต้องดูอะไรมาก โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องพี่สาวผม ก็ไม่ต้องไปดูหรอก นี่ โอเค หลังบ้าน อันนี้ก็ ผมเพิ่งมาย้ายอยู่ได้ไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ โอเค นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังบ้าน ตรงนู้นก็จะเป็นท้องนา ซึ่งผมชอบมากเลยที่มันเป็นท้องท้องนาแบบนี้ เพราะผมอยู่ในเมืองมาบ่อย มาอยู่ท้องนาดีมาก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านผม โอเค เดี๋ยวไปดูตรงหลังบ้านนู้นดีกว่า นี่ครับ หลังบ้านผมแป๊บนึง นี่ข้างบ้านผม ตรงนู้นพ่อกับแม่ผมก็จะปลูกอะไรไว้ไม่รู้ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวกของเล่นเลโก้ แล้วก็ขาตั้งกล้องที่ผมจะเอาไว้ถ่าย มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งอะที่ผมจะเอาไว้ถ่าย มันเป็นคลิปอะไรไม่รู้อะคลิปเล่นกับเกียร์พ่องตาย เออ นั่นแหละ คลิปนั้นแหละ โอเคครับผม ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นที่พ่อผมให้ผมเล่นนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบหูยหนักมาก ก้อนเนี่ย โอ้โห สิบกว่าก้อนได้ ก็สูงมาก เล่นกล้ามผม โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบาร์โหน ที่ผมเล่น ก็ยกไม่ขึ้นหรอก มันสูงมาก โอ้โห หนักชิบหาย โอเค ไปดูห้องต่อไปกันเลย ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องพ่อกับแม่ผมก็ ไม่ต้องไปดูอะไรมาก แล้วก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง ห้องน้ำบ้านผมจะมีสองห้องนะครับ ส่วนห้องนอนก็จะมีสามห้องนอน หนึ่งห้องนั่งเล่นครับผม โอเค ส่วนก้อนนี้ก็เป็นเจ้าสิงหมาผมก็ไม่ต้องไปดูอะไร โอเค นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าหมู่บ้าน นี่ ต้นไม้ แล้วก็เป็นแทงน้ำ ตู้เสื้อผ้า เอ้ย ไอ้นี่ อะไรวะ เครื่องซักผ้า เออ เอ้ย ว่าไงเจ้าสิง สิงขี้เลื้อน โอเค ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามตรงนี้ล่ะ โอเค ก็ได้เห็นหน้าผมไปแล้วเนาะ บ๊ายบาย